มี ผู้มานิมนต์ ไปงานนิมนต์ที่ วัดชะลอบางกรวย นั่งรถหรูโยมซื้อถวาย ครั้นเลยไปหน่อยหนึ่งแล้วใกล้ถึงวัดท่าบางสีทอง รถเครื่องดับ แก้ไขยังไงก็ไม่ติดให้คนมาเข็นยังไงก็ไม่ติด ให้นายช่างมาดูปรากฏว่า รถน้ำมันหมด <laughs> ไปซื้อน้ำมันมาใส่ ก็ปรากฏว่าขับไปได้ที่ยกขึ้นมานี้เพื่อจะอุปมาให้เห็นว่า อุปกรณ์ในแต่ละอย่างในรถนั้นสำคัญทุกอย่าง จะเป็นพวงมาลัยจะเป็นล้อรถ จะเป็นเบรกจะเป็นคลัตช์จะเป็นน้ำมันจะเป็นน้ำสำคัญหมด ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งรถจะไปไม่ได้ฉันใด ประเทศชาติบ้านเมืองก็เหมือนรถเราคันหนึ่ง แต่ละคนก็เป็นอุปกรณ์ของรถนั้นๆบางคนก็เป็นครูบางคนก็เป็นทหารบางคนเป็นตำรวจบางคนเป็นพระบางคนเป็น นักการเมืองบางคนก็เป็นพ่อค้าวานิชแต่ละคนเหมือนอุปกรณ์ ของรถอย่างใดอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ของรถทุกอย่างต้อง ดีสุดดีเลิศรถจึงจะไปได้ อุปกรณ์ของประเทศชาติคือประชาชนทั้งหลายทั้งปวงต้องเป็นผู้ที่มีคุณภาพทุกคนทุกอาชีพ การที่จะเป็นคนเป็นคนที่มีคุณภาพที่จะนำประเทศชาติบ้านเมืองให้ไปยอดรอดได้นั้น จะต้องประกอบไปด้วยศีลประกอบไปด้วยธรรม เมื่อประกอบด้วยศีลห้าดังที่พูดแล้วคราวที่แล้วทีนี้ประกอบด้วยธรรมะ ธรรมะก็คือความเอื้อเฟื้อต่อกันอยู่ด้วยกันหลายคนต้องทำตัวของตัวเองให้เป็นคนดีแล้วยังจะต้องทำสังคมให้ดีด้วยโดยการมีธรรมะ สี่ประการว่า ทาน ปิยวาจาอัตถจริยาสมานตตาแปลว่าโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ปวงชนวางตนพอเหมาะทานก็ให้นะรู้จักการให้ทานรู้จักพูดดีๆต่อกันรู้จักทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกันและวางตัวให้พอเหมาะประเจาะแก่ฐานะจักมีความเจริญงอกงามแลขอเจริญพร